ข่าวดีและข่าวด่วนมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เคาะแล้วนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่สาม เริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วค่ะ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ กลุ่มไหนได้สิทธิ์และติดตามเงื่อนไขฟังด่วนที่ช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้เลย เราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สามนะคะ เปิดจองให้ใช้สิทธิ์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยผู้ว่าทททนะคะกำหนดเปิดให้จอง สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจในโครงการนี้นะคะ ใช้สิทธิ์จองห้องพัก สอง ล้านรูมไนท์ค่ะ เพิ่มระบบสแกนใบหน้าป้องกันการทุจริตด้วย ให้เที่ยวข้ามจังหวัดได้เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดวันนี้เรามาตามกันค่ะซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม นายยุทธศักดิ์สุภาสรค่ะ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งเปิดเผยว่านะคะว่าตอนนี้ล่าสุดททท.ได้กำหนดว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สามจะเปิดระบบให้ทำการจองที่พักที่เพิ่มขึ้นมาอีก สอง ล้านรูมไนท์ให้ประชาชนเข้ามาจองใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยในขณะที่ททท.อยู่ระหว่างการเปิดให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว เข้ามาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สาม ภายใต้เงื่อนไขใหม่ด้วยค่ะ ส่วนเงื่อนไขที่เพิ่มเติมเข้ามาในโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สาม ก็จะมีในส่วนของจะต้องมีการสแกนใบหน้าในการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันจองล่วงหน้า เจ็ด วันนะคะ แล้วก็ต้องจองเดินทางข้ามจังหวัดไม่สามารถใช้เที่ยวในภูมิลำเนาได้ค่ะ แล้วก็รับคูปองหรือว่าเรียกว่า e-voucher นะคะ เหลืออยู่ หกร้อย บาทเท่านั้น ทั้งการใช้จ่ายในวันธรรมดาและวันหยุด อีกทั้งผู้ประกอบการจะต้องแจ้งราคาห้องพักและจำนวนห้องพักตามจริงก่อนเข้าสู่ระบบค่ะ ทีนี้สำหรับเงื่อนไขใหม่ของการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สาม ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง มีการเพิ่มจำนวนสิทธิ์ห้องพัก สอง ล้านคืนต่อรูมไนท์นะคะ แล้วก็เริ่มเปิดให้จองใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ต้องจองใช้สิทธิ์ล่วงหน้า เจ็ด วัน เพื่อที่ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ จะทำการส่งข้อมูลให้กับททท.ด้วย เพื่อที่จะได้เข้าไปตรวจสอบว่าการจองมีความผิดปกติหรือไม่และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็ที่พักที่เข้าร่วมโครงการจะต้องแจ้งจำนวนห้องพักที่มีทั้งหมดแล้วก็ราคาตามจริงให้ททท.รับทราบเพื่อดำเนินการตรวจสอบค่ะ รวมไปถึงผู้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สาม ต้องมีการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนด้วยนะคะ แล้วก็กำหนดให้เดินทางแบบข้ามจังหวัดเท่านั้น ยกเลิกการใช้สิทธิ์ในภูมิลำเนาค่ะ ในส่วนของการปรับมูลค่าของ e-voucher ให้เหลือ หกร้อย บาทต่อวัน เท่ากับวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดจากเดิมที่กำหนดไว้อยู่ที่ เก้าร้อย บาท ในวันธรรมดาแล้วก็ หกร้อย บาทในวันหยุดปรับมาเป็น หกร้อย บาทเท่ากันหมดค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเคาะมาตรการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สาม ออกมาแล้วและใครที่สนใจเข้าร่วมโครงการก็สามารถเปิดจองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึงกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารด้านล่างใต้คลิปได้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมได้อ่านเพิ่มเติมค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ